ทุกคน น่ากินไหมคะ วันนี้ครัวสนามของเรามาแจกสูตรแซลมอนดองซีอิ๊วเกาหลี ใครทำก็อร่อย ใครกินก็ติดใจ ทำกินเองง่ายๆ ใช้วัตถุดิบแค่ไม่กี่อย่างเอง วิธีทำก็ไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกเราจะใช้แซลมอนทั้งหมด 300 กรัม ได้ให้เป็นชิ้นตามใจชอบ ก่อนถึงขั้นตอนนี้เราก็ต้องล้างให้สะอาดก่อนเด้อ จัดเรียงใส่ทงใส่ถาดที่เราเตรียมไว้ด้วยความรัก น่ากินใช่ปะล่ะงานแซลมอนฉ่ำๆ ชิ้นใหญ่มาก
มีพริกจินดาก็โรยไป
สัก 5 เม็ดกระเทียมจีนอีก 5 กลีบ แต่ต้องหั่นแล้วนะ
เปิดตัวพระเอกของเมนูนี้
ซอสคันจังเคจัง
ซอสดองซีอิ๊วเกาหลี
ของแบรนด์มิสเตอร์เค รสชาติคืออยากจะบอกว่าอร่อยมากใจจนต้องสั่งซ้ำกลิ่นซีอิ๊วคือหอมสุดๆ
ติด
หอมไปถึงดาวอังคารนะคิดดู
มีความกลมกล่อม
เข้มข้นแบบไม่ต้องเสียเวลาปรุงเพิ่ม ทีเด็ดของเราอยู่ตรงนี้ โรยงาขาวลงบนแซลมอน
โรยอีกได้ไหมอ่ะ โรยให้ทั่วเลย
แล้วเทน้ำซอสให้ท่วมเลยนะลับมันอยู่ตรงนี้
เคล็ด
ใช้แค่น้ำซอสขวดเดียว ได้กินเมนูที่เขาฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองกันละหมดขวด เสร็จแล้วก็นำฝามาปิดให้สนิทนะ ไม่เคยคิดว่าเมนูที่เราชอบจะทำง่ายขนาดนี้นำไปแช่ในตู้เย็นอย่างน้อย 4 ชั่วโมงหรือข้ามคืน และแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะได้ลองชิมแล้ว
หู
หน้าตาน่ากินมากเลยอะไหน ขอลองชิมหน่อยสิ สัมผัสแรกที่เราได้ลองน้ำซอสเข้าเนื้อแซลมอนได้ดีมากเวอร์
คือ เอาตรงๆทั้งหมดแล้วมีสั่งซ้ำอ่ะ
สำหรับใครที่สนใจคันจังเคจังรสซอสพริกเกาหลีตัวนี้
ซอส
สามารถคลิกตรงตะกร้าแปะไว้ใต้คลิปได้เลยนะเลยว่าทำง่ายมาก
ที่ บอก ไม่ยุ่งยากเลย
ใครที่ชอบกินซอสดองเกาหลี
รสชาติเข้มข้น
เหมือนต้นตำรับ เราแนะนำซอสคันจังเคจังของมิสเตอร์เคเลยนะ
ของ
ไม่มีผิดหวังแน่นอน